สวัสดีค่ะ มาพบมาเจอแม่นมเก็บบรรยากาศยามเย็นมาฝากทุกท่านค่ะไปชมค่ะ
พี่น้องๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านแม่นมชีวิตเรียบง่ายนะคะ วันนี้จะเก็บบรรยากาศท้องไร่ท้องนามาฝากท่านเช่นเคยนะคะ พระอาทิตย์ยามเย็นค่ะ ไปกันค่ะ ไปดูหลังบ้านกันค่ะ เก็บบรรยากาศสวยๆงามๆตอนเย็นๆมาฝากทุกท่านทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านแม่นมชีวิตเรียบๆง่ายๆนะคะ สวรรค์บ้านนอกบ้านนาคืออะไรเราไปดูกันนะคะมาค่ะ เดิน มาชมนะคะ ชีวิตเรียบง่ายนะคะ ของ วิถีบ้านๆนะคะนี่เลยค่ะ แม่นมก็เก็บบรรยากาศท้องไร่ท้องนานะคะ นกหนูบิน ว่อนเนอะอันนี้คือบรรยากาศท้องไร่ท้องนาบ้านเรานะคะ เก็บมาฝากค่ะ ท้องไร่ท้องนามีอะไรมั่ง มีมนต์เสน่ห์อะไรมั่งนะคะ มาดูกันค่ะ มาชมกันค่ะ นะคะอันนี้คือธรรมชาติบ้านนอกบ้านนาเรานะคือสวรรค์บ้านทุ่งของเรานั่นเองนะคะ นี่ค่ะไม่ได้เสแสร้งไม่ได้สร้างภาพอะไรเลยนะคะนี่ค่ะ บรรยากาศสดๆร้อนๆนะคะ ท้องไร่ท้องนาก็เป็นแบบนี้นะคะ ทำไร่ทำนาชีวิตวิถีบ้านๆนะคะ ก็เป็นแบบนี้นะคะ ไม่มีอะไรหวือหวาไปนอกจาก นะคะ บรรยากาศเก็บมาฝากทุกท่านทุกคนยามเย็นวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีและสวัสดีค่ะ เดี๋ยวจะเก็บ บรรยากาศธรรมชาติมาฝากทุกท่านนะคะ นี่เลยค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้คือธรรมชาตินะคะ ธรรมชาติ นกหนูบินฝักใฝ่ตรงนี้นะคะ ไปเลยค่ะ ไปค่ะ จะเก็บบรรยากาศท้องไร่ท้องนามาฝากทุกท่านทุกคนนะคะ สวัสดีและสวัสดีค่ะ บรรยากาศแบบนี้หาชมได้ยากนะคะทุกท่านค่ะนี่เลยค่ะ นู่นนะ นกบินว่อนเลยนะคะนี่เลยค่ะ ธรรมชาติจริงๆนะคะ ท้องไร่ท้องนาเรานู่นค่ะ นะคะ นู่นนะคะดู พระอาทิตย์ อัสดงนะคะทุกท่านคะ กราบสวัสดีค่ะ เก็บมาฝากทุกท่านทุกคนนะคะ เย็นวันที่ 22 นะคะ วันที่ 22 เดือนธันวาคม 2567 นะคะทุกท่านค่ะ นะคะ ธรรมชาติค่ะ นั่นคือธรรมชาติล้วนๆนะคะ นกหนูก็บินนะคะ เข้ารังเข้ากรอนกันแล้วนะคะนั่นเลยค่ะ นี่คือธรรมชาติที่บ้านนอกบ้านนาเรานะคะ เป็นธรรมชาติล้วนๆนะไม่ได้เสแสร้งแต่งเติมอะไรนะคะ นี่เลย ทุกท่านทุกคนเก็บมาฝากนะคะนี่ อีกสักพักนะคะพระอาทิตย์ก็จะลับขอบฟ้าไปนะคะ เป็นแสงสุดท้ายของวันนี้นะคะ บรรยากาศขมุกขมวลเป็นอย่างนี้นะคะทุกท่านค่ะ สวัสดีและสวัสดีค่ะ เห็นไหม พระอาทิตย์สะท้อนนะสะท้อน แสงน้ำนะคะนี่ค่ะ เก็บบรรยากาศมาฝากทุกท่านทุกคนนะคะ หลังบ้านแอดเองนะคะนี่คือบรรยากาศหลังบ้านนะคะ หลังบ้านที่เรา อยู่กันมาตลอดนะคะ บรรยากาศคือธรรมชาติของเรานะคะ แสงสะท้อนนะคะนู่นเลย คือแสงสุดท้ายของวันนะคะ วันที่ 22 2567นะคะ นี่เลยค่ะ บรรยากาศมาฝากทุกท่านทุกคนนะคะนี่เลย เห็นไหมคะ แสงสะท้อนนะคะนี่เลย นกหนูเป็นธรรมชาติจริงๆนะคะนี่ ธรรมชาติใครๆหลายคนก็ยัง ใฝ่หากันนะทวินหานะคะแถวในเมืองใหญ่นะคะ แต่ธรรมชาติเดี๋ยวนี้เขาก็ขนขวายนะที่ไหนมี แบบธรรมชาติเขาก็จะไปเก็บเอาภาพมาฝากกันนะคะคุณท่านค่ะ มันเป็นกำไรชีวิตนะคะ นะจิตใจอ่อนโยนนะคะไม่ได้คิดไม่ได้เครียดนะ อารมณ์ ปลอดโปร่งนะคะ เบาสบายนะคะทุกท่านค่ะนี่เลยค่ะเห็นไหม แสงแดดตรงนั้นแสงพระอาทิตย์ตรงนั้นเดี๋ยวแอดจะ เดินไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ แอดจะเดินไปอีกฝั่งไปเก็บตรงนู้นมาฝากทุกท่านทุกคนเดี๋ยวจะไปยืนตรงขอบสระตรงนู้นนะคะ ไปกันค่ะแอดจะค่อยๆเดินไปนะคะ ตรงนี้ก็อันตรายนะคะ เป็นป่ารกๆนะคะ เห็นไหมคะป่าจะรกๆนะแอดค่อยๆเดินไปเนาะแอดจะไปอยู่มุมตรงนู้นนะเห็นแสงพระอาทิตย์ตรงไม่มี ต้นไม้ต้นนั้นนะคะไปค่ะค่อยๆเดินไปนะคะ แอดจะถอยซูมออกไป โอเคค่ะไป แอดจะเก็บแสงสุดท้ายมาฝากทุกท่านทุกคนนะคะชีวิตเรียบง่ายเป็นอย่างนี้นี่เองนะ ไม่ต้องหรูหราไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นนะคะนี่คือธรรมชาติล้วนๆนะที่แอดเก็บมาฝากทุกท่านทุกคนนะคะ ตรงนี้เป็นแทนาแต่ตอนนี้ไม่เป็นแทนาไม่รู้ว่า มันเปื้อนน้ำเปื้อนโคลนไปหมดแล้วค่ะคุณท่านคะ ไม่รู้จะไปได้ไหมน้ำก็เจิ่งนองนะคะ อ้าวได้อยู่ค่ะ ไปกันค่ะโอ้น้ำเต็มเลยตรงนี้นะคะ แล้วก็จะเดินไปโอเคได้อยู่ค่ะ นี่เลยค่ะ ธรรมชาติท้องไร่ท้องนาเป็นยังไงนะ พี่น้องก็ไถนาตรงนี้เลยจะทำ นาปรังนะคะนาปรังค่ะทุกท่านค่ะ อันนี้คือธรรมชาติจริงๆนะคะ สระน้ำก็อยู่ตรงนี้นะคะอันนี้คือสระน้ำนะคะ สระน้ำที่เลี้ยงบริโภคต้นลำยงลำไยสวนลำไยนะคะ แล้วก็น้องๆเขาก็มาทำนาปรังกันต ตรงนี้ไม่รู้ว่าน้ำจะ ได้ตลอดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ บ่อน้ำก็มีหลายลูกอยู่ตรงนี้นะเรียงรายประมาณ3ลูกนะ โน่นค่ะของน้าก็มีนะ จะเก็บบรรยากาศตรงนี้มาให้ชมนะว่าการนี่ค่ะ นี่เลยได้กลิ่นโคลนสาบควายอยู่ตรงนี้นะ ขี้โคลนค่ะไม่ได้สาบควายนะเป็นขี้โคลนนะคะตรงนี้ค่ะ นี่เลยค่ะ อาจจะตั้งกล้องไว้นะแสงสุดท้ายจะให้ดูนะคะตอนนี้เก็บบรรยากาศนะคะ ที่น้องๆทำไถนากันเมื่อกี้นะคะลูกๆหลานๆเราเองนะคะ นี่เลยค่ะ นู่นค่ะ ให้ดูธรรมชาติบ้านแอดก็บ้านหลังเล็กๆนะคะกระต๊อบเนาะเป็นกระต๊อบนะคะแค่นี้อ่ะ บริเวณก็มีอยู่แค่นี้นะคะทุกท่านค่ะอันนี้ทิศตะวันออกเนาะ โอเคนะคะนั่นเห็นไหมนกบินกลางอากาศนะคะ หาอาหารกินไปนะ กลางอากาศบินว่อนเมื่อกี้ก็น้องไถนาก็บินว่อนเลยนะนี่ เห็นไหมเขาจะมาโฉบโฉบโฉบนะ นี่เลย บ้านแอดก็เป็นหลังเล็กๆบริเวณบ้านของแอดเองค่ะ โอเคนะคะ มาอยู่นานแล้วค่ะ ก็ไม่ได้ร่ำไม่ได้รวยอะไรเนาะหาเช้ากินค่ำนะคะวัยที่ขนควายมาอยู่จุดนี้กว่าจะถึงวันนี้ได้ก็ไม่ใช่ เรื่องธรรมดานะคะเก็บมาฝากทุกท่านค่ะ ไปกันยาวๆเลยนะเดี๋ยวแอดจะตั้งกล้องไว้นะคะ จะให้ดูแสงสุดท้ายเป็นยังไงนะคะ แอดก็จะมาหยุดอยู่ตรงนี้นะ จะหยุดแบบนิ่งๆนะคะโอเคนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวดูแสงอาจจะได้อยู่กึ่งกลางเลยนะคะตอนนี้พระอาทิตย์ใกล้จะอัสดงแล้วนะทุกท่านค่ะ แอดก็เก็บมาฝากทุกท่านทุกคนนะคะ ตรงนี้นะจะให้เป็นธรรมชาติที่สุดนะคะ เก็บบรรยากาศท้องไร่ท้องนาไปด้วยนะเสียงนกเสียง นกเนาะ จะหยิบ จะบินผ่านหน้ากล้องนะเป็นพักๆนะคะ ก็จะดูแสงสุดท้ายนะคะ นิดหนึ่งเนาะนั่นไงนกก็บินว่อนมาแล้วนะคะทุกท่านคะกราบขอบพระคุณค่ะที่ท่านแวะมาชมมาเยี่ยมชมนะคะ แล้วก็จะตั้งไลฟ์ไว้ตรงนี้นะตั้งกล้องไว้ตรงนี้ว่า จะมีแสงสุดท้ายมาฝากทุกท่านนะว่าจะสวยขนาดไหนนะคะ วันที่ 22 นะคะ 22 ธันวาคม 2567 ทุกท่านค่ะ กราบสวัสดีและสวัสดีค่ะทักทายกันรอบห้องด้วยนะคะเวลานี้ค่ะ ใครก็มาแล้วก็ทักทายกันได้ตามอัธยาศัยนะคะ แต่ก็ไม่มีอะไรบ้านนอกบ้านนาก็เก็บมาฝากทุกท่านทุกคนนะคะ มันเป็นโอกาสอย่างเหมาะเนาะบางครั้งเราก็ไม่ได้ออกมานะ แสงสุดท้ายนะมันสะท้อน น้ำใต้นะ ใต้ท้องนานะประมาณนี้นะ จะสวยมากจะสะท้อนขึ้นมานะนี่เลยค่ะจะซูมให้ดูเนาะ นี่เลยใกล้ๆกันค่ะ อาจจะแพนกล้องให้ดูว่า นกก็ยังอยู่ตรงนู้นนะก็ยังหากินอยู่เนาะนกสีขาวๆนกกระยางมั้งคะ น่าจะเป็นนกกระยางเนาะนู่นตรงท้าย ไร่ท้ายท้องนานะคะประมาณนี้นะ เสียงก็ดังจิ๊กจ๊อกจิ๊กจ๊อกก็คือนกนะนี่เห็นไหม เขาจะบินอยู่ว่อนว่อนว่อนเหนือผิวน้ำเหนือผิว พื้นดินไปนิดหนึ่งนะอันนี้เป็นธรรมชาตินะคะ นกอะไรไม่รู้ตัวเล็กๆนะตัวเล็กๆนั่นบินมาบนหัวเราแล้วนะ ข้างล่างก็ไอ้ข้างหลังก็มีเสียงปลาออกในบ่อนะคะออกในสระ จะแพนกล้องให้ดูว่าแสงสุดท้ายถึงไหนแล้วเนาะ โอเคนะคะจะให้ชมกันเดี๋ยวนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ โอเคนะคะโอ้ย โอ้ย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 เนาะ ลดลง นิดนึงเนาะประมาณนี้นะคะ โอเคนะคะเดี๋ยวอาจจะตั้งกล้องไปเนาะ ไม่เกินครึ่งชั่วโมงใน EP นี้นะคะไลฟ์นี้นะคะ ตอนนี้แอดเดินมาต้องระหว่างเดินมามันได้10 นาทีเองนะคะแค่10 นาทีแอดจะให้ดูว่าแสงสุดท้ายเอาจนลิบหลีบ จะเหลือกี่นาทีนะ แอดจะจับเวลาไว้นะแอดก็ลืมไปเอามาเครื่องเดียวเนาะที่จริงน่าจะเอามาอีกเครื่องหนึ่งนะ แต่แอดก็ไม่ได้เอามาเนาะก็กราบขอบพระคุณค่ะ เดี๋ยวเราค่อยไปย้อนหลังนะใครขึ้นไม่รู้ช่วงนี้นะ ขอบคุณและขอบคุณค่ะ มีเวลาก็มุดไปไม่มีเวลานะ เรามีเวลาน้อยๆอ๋อตอนนี้น้อง เอาเมล็ดข้าวลงเรียบร้อยแล้วนะทุกท่านค่ะเอาเมล็ดข้าวลงเรียบร้อยแล้วนะ เราเพิ่งเห็นว่าน้องเขาหว่านเรียบร้อยที่เขาใช้เครื่องเมื่อกี้คิดว่าเครื่อง พ่นยาที่ไหนได้น้องเขาพ่นเมล็ดข้าวลงเรียบร้อยแล้วนะทุกท่านค่ะ ตอนนี้เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวจะให้ดูนะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ว่าเมล็ดข้าวลงเรียบร้อยแล้วนะ เห็นได้ชัดเจนนะคะ เดี๋ยวจะแพนกล้องให้ดูนะ เมล็ดข้าวน้องเอาหว่านลงเอาพ่นเมื่อกี้นะเดี๋ยวให้ดูนะโอ้ยเวียนหัวนิดนึงนะคะ โอเคนะคะเดี๋ยวให้ดูเนาะ เห็นไหมเมล็ดขาวๆ เมล็ดขาวๆตรงเนี้ยใช่นะเม็ดเล็กเล็กๆเรียวๆนะคะ คือเมล็ดข้าวนะคะเห็นไหมคะ คือเมล็ดข้าวนะคะเห็นไหมคะเอ่ย เนี่ยเมล็ดข้าวลงไปแล้วนะเมล็ดข้าวที่มันปักลงนะที่แหลมๆตุกแหลมๆคือเมล็ดข้าวนะคะ เมล็ดข้าวนะคะเดี๋ยวแอดจะซูมให้ดูนะเมล็ดข้าวเป็นยังไงนะ น้องเขาเอาลงเรียบร้อยแล้วนะค่อยๆลงไปนะคะนี่นะ นี่นะคะทุกท่านค่ะนี่มันคือเมล็ดข้าวนะคะน้องเขาเอาลงเรียบร้อยเลยค่ะ เมล็ดข้าวนะ แต่ก็ไม่ถึงกระจุกตรงนั้นตรงนี้นะน้องเขาก็ มีวิธีของเขานะฮะ เมล็ดข้าวทั้งนั้นนะคะนี่เลย นี่เลยค่ะ เราเห็นแล้วค่ะเห็นแล้วนะคะทุกท่านค่ะ โอเคนะคะก็จะยกกล้องขึ้นมาค่อยๆเนาะเดี๋ยวจะเวียนหัวกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกเลิฟที่มา ชมบรรยากาศท้องไร่ท้องนาเย็นวันนี้นะคะขอบพระคุณมากค่ะ เอาค่ะขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วพระอาทิตย์ยังอยู่ไหมก็ยังอยู่ไป ยอดไม้เลยนะคะยังอีกนานนะคะ แอดจะเก็บตรงนี้เพิ่งได้12 นาทีเองทุกท่านค่ะ ดูจะมิจลี่กี่นาทีนะตอนนี้มันเป็นคลื่นในน่าจะอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านี่แหละจะมิจลี่แล้วนะทุกท่านค่ะ นั่นเลยแสงสุดท้ายจะปิดลงแล้วนะคะณเวลานี้อีกไม่กี่นาทีข้างหน้านะคะ ไม่เกิน10 นาทีแล้วก็จะแสงสุดท้ายก็จะหมดไปจากวันนี้แล้วค่ะวันนี้วันอาทิตย์นะวันอาทิตย์ที่22นะ วันอาทิตย์ที่22 ธันวาคม 2567นะคะ ของวันนี้แล้วแสงสุดท้ายวันนี้นะคะ แอดจะให้ดูว่าข้างล่างก็ไม่นั้นไม่ได้นะ ไม่ได้สะท้อนลงมาแล้วนะ ก็หมายความว่าจะจบลงตรงนี้แล้วนะนั่นแสงสุดท้ายอะ ที่จริงถ้าไม่มีฝ้าตรงนั้นนะปิดบังมันก็จะเหลืออีกตั้งเยอะนะ พอดีฝ้ามาบดบังนะฝ้าเมฆอะเมฆก้อนใหญ่ๆมาบดบังตรงนั้นนะ เดี๋ยวเขาจะแสงเรืองๆขึ้นท้องฟ้าหน่อยดูนะคะ จะให้ดูจนแสงหมดสุดท้ายนะคะตอนนี้ได้14 นาทีแค่นั้นเองนะ ขอบคุณมากๆขอบคุณมากมายขอบคุณทุกกำลังใจที่มาอยู่ตรงนี้ด้วยกันนะคะ ปีใกล้ปีใหม่แล้วทุกท่านทุกคนเดินทางไปไหนก็ขอให้มีสตินะใครขับรถก็ขอให้มีสตินะคะ ขอให้ ใช้สติขับรถนะง่วงก็อย่าขับนะง่วงก็พักหิวก็นอนนะคะเอ้ยหิวก็พักง่วงก็นอนนะคะ <laughs> นะ สุดท้ายนี้ก็ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ขอให้ทุกท่านทุกคนนะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาเนาะสิ่งเก่าๆขอให้ย้ายออกไปสิ่งใหม่ๆเข้ามาทดแทนนะคะขอให้มันดียิ่งยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะสุขภาพร่างกายก็เช่นกันขอให้ สุขภาพร่างกายเราสมบูรณ์แข็งแรงนะทุกสิ่งทุกอย่างก็ไปต่อได้นะชีวิตก็ไปต่อได้นะร่างกาย ทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่กำลังใจนะคะแล้วก็สุขภาพร่างกายของเราเนาะแอดก็จะไป ตามนัดหมอนะแต่ก็ไม่เป็นไรอย่าห่วงมากเกินไปนะแอดก็เวลาแอดเหนื่อยแอดก็พักเนาะ เวลามีแรงแอดก็แว้นเหมือนเดิมอะนะเหมือนเดิมอะนะ ทุกสิ่งทุกอย่างเราก็ยังเหมือนเดิมเราก็ยังไปมาหาสู่น้องๆที่ว่ากำลังขึ้นไลฟ์เก็บชั่วโมงกันเนาะ ใครเข้ามาจับไม้จับมือน้องน้องเข้ามาเราก็กลับไปหาน้องๆเช่นเคยนะคะทุกท่านค่ะ นะคะขอให้ทุกท่านทุกคนดูแลสุขภาพกันด้วยเด้ออย่าปล่อยปละละเลยเด้อเจ็บป่วยก็ต้องไปหาหมอนะคะแอดก็เหมือนกันเจ็บป่วยแอดก็ไปหาหมอตามนัดแต่ก็จะไป ฟังผลแล้วก็จะมีอะไรคืบหน้าโปรดติดตามตอนต่อไปนะคะแต่ก็ปกติของแอดก็คือโรคเรื้อรังก็คือไขมันแค่นั้นเองไม่ต้องห่วงนะ ตรงนี้แอดก็ทานยาตลอดมาเนาะ แล้วก็ได้สั่งยาพิเศษมาร่วมด้วยเนาะ น่าจะแจมไปด้วยนะน่าจะแจมไปด้วยถ้าหมอไม่นัดหมอนัดสุดท้ายก็คือวันที่13มีนานะสุดท้ายท้ายสุดแอดก็ไม่ได้ไปแล้วนะโรงพยาบาลที่เชียงใหม่นะประมาณนี้เนาะ ก็ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุก love ขอบคุณพี่ๆน้องๆเราที่ไปมาหาสู่กันไม่ปล่อยให้แอดอยู่เดียวดายนะคะก็มีไม่กี่คนนะคะที่วนเวียนมานะไม่เคยทิ้งกันไปไหนก็คือน้องแมวนะ น้องแมวยิ้มนะก็ตระกูลแมวยิ้มแมวดำเอ้ย ต้นตระกูลแมวยิ้มแมวนอนแมวนอนกินแมววินแมวแย้มนะคะ <laughs> ทุก EP ทุกไลฟ์เลยทุก น้องจะมาตลอดนะคะขอขอบใจน้ำใจอันเล็กๆน้อยๆเป็นแต่มันเป็นพลังอันมหาศาลที่น้องมาให้ทุกวันทุก EP นะถึงน้องจะ ไม่มาตลอดไม่มาอยู่นานแต่ก็ไม่เป็นไรมาแค่นี้ก็ปลาบปลื้มน้ำใจที่สุดแล้วนะคะทุกท่านคะนี่ แล้วก็จะเก็บบรรยากาศตรงนี้เนาะ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณคุณเลิฟกับน้องวีชาแนลเนาะที่มาตลอดนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะใครมีติดธุระก็ไม่เป็นไรบางคนก็ เราก็ ไม่ได้เปิดหลังบ้านเขาก็มาแจ้งว่าเราไม่ได้เปิดหลังบ้านแต่ตอนนี้แอดก็เริ่มไปเปิดแล้วเนาะ ตอนนี้ก็เก็บท้องไร่ท้องนาเสียงกบเสียงเขียดร้องระงมนะทุกท่านค่ะ แอดก็เก็บมาฝากนะเมื่อกี้ก็ไม่ได้คืนกล้องนะก็ยังซูมกล้องอยู่เนาะ ประมาณนี้นะแสงสุดท้ายก็ลงแล้วนะเมื่อกี้แอดก็เก็บให้แล้วเนาะแต่ณตอนนี้มันได้แค่นี้นะทุกท่านค่ะก็ได้แค่นี้เนาะ ที่จริงอ่ะยังไม่จบนะพอดีเมฆมาบังตรงนี้ก็ถือว่าเป็นแสงสุดท้ายเนาะ ทิศตะวันตกนะคะทุกท่านค่ะ ค่ะขอบพระคุณทุกท่านทุกกำลังใจนะคะ แอดก็ได้ประมาณ20นาทีแอดก็จะลงแล้วเนาะสำหรับ EP นี้นะคะ สำหรับ EP นี้ปิดท้ายนะคะทุกท่านค่ะสำหรับวันนี้เนาะ วันนี้ได้กี่คลิปเนาะน่าจะได้ 3-4 คลิปเพราะมันมี2ช่องนะทุกท่านค่ะ แอดก็เก็บมาฝากนะบรรยากาศรอบทิศนะคะ รอบทิศอันนี้ทิศใต้นะคะ อันนี้ในหมู่บ้านทุกท่านทุกคนที่เห็นเร็วๆเนาะก็เป็นบ้านของคุณน้าเองนะ ตรงนี้เนาะ ในสวนลำไยข้างบ้านแอดนะ ก็ฝากกดไลค์กด subscribe นะมีอะไรก็มาพูดมาคุยกันนะคิดถึงกันก็มาแวะเยี่ยมเยียนกันนะคะ บ้านแอดก็หลังเล็กๆนะแต่เราก็สร้างด้วยลำแข้งของตัวเองไม่ได้เงินเม็ดเงินของใครสักคนนะ มีเงินก็ต่อเติมไม่มีเงินเราก็อยู่กันอย่างนี้นะคะ อันนี้คือน้ำพักน้ำแรงของแอดเองนะ เราก็ภูมิใจนะสิ่งเล็กๆน้อยๆนะไม่ ห้องน้ำหลังบ้านก็ นั่นเลยทำทิ้งไว้นะตรงนั้นนะไว้เผื่อมีงานมีอะไรเนาะหลังบ้านเราจะทำไอ้ ลาน ทำกับข้าวตรงนี้ถ้ามีงานใหญ่ๆนะ มีงานฉลองอะไรนะต้อนรับคน100 200เราก็จะเอาครัวไว้ตรงนี้เนาะแต่ลานบ้านก็ยาวไปถึงสองงานเลยนะประมาณว่าถ้าจัดงานเราก็กางเต็นท์นะ ประมาณ8 ถึง 9หลังประมาณนี้เนาะถ้ามีอะไรเราก็ประสานเทศบาลก็แค่นั้นเองนะ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุก love เล่าสู่กันฟังนะคะ สุดท้ายท้ายสุดก็แสงสุดท้ายก็ จะลิบหลีลิบหลีนะนู่นค่ะเสียงอันนกนะ นกก็ยังเอานกมาจิกข้าวเขานี่ ใช่ไหมโอ้ยเนาะ น้องนกก็นั่นเลยน้องเขาอุตส่าห์โปรยข้าวมาไว้เนาะน้องก็เดี๋ยวก็พรุ่งนี้ก็จะมา ถ้ามันงอกแล้วก็ไม่เป็นไรนะคะแต่ตอนนี้โอ้น้องนกสีขาวๆนะมาจิกของเขาเฉยเลยนะคะทุกท่านค่ะ นะคะแอดก็จะเอาประมาณ22 นาทีนะคะ โอเคนะคะเล่าสู่กันฟังเนาะทุกท่านทุกคนนะคะ ปีใหม่ส่งท้ายปีใหม่ก็ขอให้มี แต่สิ่งดีๆนะใครถูกหวยรวยเบอร์ก็ขอให้เป็นมหาเศรษฐีข้ามคืนเนอะได้ยินว่าหวยจะออกวันที่เท่าไหร่นะวันที่2 มกราใช่ไหม แอดก็เลยไม่รู้เหมือนกันว่าจองหรือยังเนาะ ถ้าจะจองก็จองไม่จองก็นั่นนะแอดก็ ไม่เล่นใต้ดินนะทุกท่านค่ะก็เล่นรัฐบาลเนาะ อย่างน้อยๆก็ใบสองใบแค่นั้นแหละเนาะเราไม่มีกำลัง ไปซื้ออะไรมากมายเนาะ ก็เล่นพอมีความหวังนะ เผื่อโชคลาภจะมาด้วยเนาะ เผื่อโชคลาภจะมา อะไรล่ะมาทับเราประมาณนี้ก็ ขอบคุณนะคะทุกท่านค่ะแอดก็เล่าสู่กันฟังเนาะ ขอบคุณนะคะทุกท่านค่ะ สุดท้ายนี้ก็ไม่มีอะไรก็ขอให้มีอายุวรรณะสุขภละคิดหวังสิ่งใดขอให้สมมุ่งมา่ปรารถนาใครมีช่องก็ขอให้ ได้เหรียญไวๆนะคะใครเก็บชั่วโมงก็ขอให้ผ่านไวๆนะคะ ขอให้ปังๆรวยๆนะคะทุกท่านค่ะ เนาะมิตรภาพของเราก็จะยั่งยืนตลอดไปตลอดกาลนะรักทุกคนห่วงใยทุกท่านเช่นเคยไม่ได้ หลบหนีหายไปไหนทั้งสิ้นนะคะจะอยู่ เราไม่ได้ไปหลังไม่ได้ไปหน้าบ้านเวลาเราไม่พอเราก็จะมุดไปหลังบ้านแต่ถ้าสมมติว่าเรายังไม่มีเวลาพอเราก็ยังไม่เข้าไปแต่ถ้าเรามีเราจะจอดทิ้งไว้นะ จะประมาณนี้ให้รับทราบรับรู้นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะมันก็แล้วแต่เนาะ แล้วแต่ทุกสิ่งทุกอย่างกำหนดเขากำหนดมาแล้วทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ สุขสวัสดีนะคะไปก่อนนะคะทุกท่านค่ะ ขอให้มีแต่อายุวรรณะสุขภละเงินทองไหลมาเทมานะคะ เงินทองไหลนองทองไหลท่วมนะคะ ทุกท่านทุกคนด้วยพี่น้องทุกท่านทุกคนนะขอให้ดูแลสุขภาพด้วยเด้อฝากทุกท่านทุกคนผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านทุกคนผู้ใหญ่ที่เคารพรักไม่กี่คนเนาะที่อยู่กับแอดมาเนาะเขาก็มาอยู่กับแอดแล้วนะก็ไม่เป็นไรขอบคุณมากๆที่ท่านยังไม่ลืม ลูกสาวคนนี้เนาะหรือน้องคนนี้นะคะ ขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งขอบใจเป็นอย่างมากนะคะ สุขสวัสดีค่ะ วันนี้ก็มีแค่นี้นะคะ ออกแสงสุดท้ายมาฝากทุกท่านทุกคนนะคะ นี่ค่ะ แสงสุดท้ายของวันที่22ก็อยู่ตรงนี้นะคะ สุขสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ22 นาทีบ๊ายบายค่ะ ไปก่อนนะคะบ๊ายบายบ๊ายบายโชคดีตลอดไปตลอดกาลค่ะ สวัสดีและสวัสดีค่ะ